ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับสำหรับช่องคนส่องเหรียญครับ มีคลิปมาฝากนะครับเกี่ยวกับ เหรียญกระสาบนะครับว่า เหรียญที่ทางช่องได้นำมาให้ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาครับได้ติดตามรับชมในหน้าขณะนี้ว่า ณปัจจุบันนะครับณตอนนี้นะครับ มีกระแสออกมาว่า เหรียญนี้ มีการประมูลนะครับ ประมูลขายประมูลในการรับซื้อนะครับเกี่ยวกับ นักสะสมนะครับเกี่ยวกับ ผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเหรียญนะครับเหรียญกระสาบไทย ซึ่งเป็นเหรียญที่ถือว่า ติดอันดับหนึ่งในสิบของเหรียญหายากนะครับของเหรียญชนิดสิบบาทเรามารับชมเกี่ยวกับข้อมูลว่า จริงไหมที่มีการประมูล เหรียญ กระสาบสองสีนะครับว่า จะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับว่าเหรียญ ที่ทางช่องนะครับได้นำมาให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอาจจะมีความตื่นเต้นนิดนึงนะครับว่า เหรียญมีราคาสูงจริงๆนะครับ แต่ไม่ใช่เหรียญที่ติดอันดับหนึ่งนะครับ เรามาดูว่าเหรียญที่ทางช่องให้ เพื่อนๆนะครับได้รับชมณขณะนี้คือเหรียญปีพศไหนนะครับก่อนเข้าเรื่องนะครับเรามาดูนะครับว่าลักษณะของเหรียญ ตรงกลางเหรียญนะครับจะมีรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพิมพักทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์กรีครับ ภายในของวงขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นี่คือลักษณะ ของ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับตรงกลางเหรียญครับจะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญ ด้านบนครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยและมีอักษรเบรลนะครับซึ่งให้ผู้พิการทางสายตาได้สัมผัสนะครับว่าเหรียญ ชนิดนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ และมีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับด้านใต้นะครับจะมีเลขบอกราคาว่าสิบบาทนั่นเองนะครับ ทำไมนะครับทำไม มีกระแสออกมาครับว่า เหรียญปีสี่หนึ่งนะครับ มีการซื้อขายและ มีการประมูลราคานะครับ สูงนะครับ เรามาดูก่อนครับว่า เดิมแล้วนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดมีจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญปีสี่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สองของเหรียญหายากชนิดสิบบาทนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งราคานะครับณปัจจุบัน เอาเป็นราคาเก่านะครับ หลังการประมูลนะครับ อาจจะ แพง เราเอาราคาเดิมของเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญที่ยังไม่มีการประมูลนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพดีครับหรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญปีสี่หนึ่งนี้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี แล้วก็ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือว่า ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับสภาพดี นะครับ ก็จะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เหรียญปีสี่หนึ่งนะครับมีการประมูล ราคาสูงถึง สามพัน บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญปีสี่หนึ่งนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ขนาดไม่ใช่เหรียญติดอันดับหนึ่งครับแต่แค่เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สองถ้าเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่หนึ่ง คงจะมีราคาสูงกว่านี้แน่นอนนะครับ เหรียญปีสี่หนึ่ง ที่มีการประมูลนะครับ ที่ผมเข้าไปดูในเพจนะครับว่า มีการประมูลราคาสูงถึง สามพัน บาทเลยนะครับ ซึ่ง ความต่างของเหรียญนะครับ จะใสวิ้งกว่านี้ครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรสักอย่างนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ แต่ก็สมกับราคา สามพัน บาทนะครับที่ผู้ที่ ได้ประมูลไปนะครับ ทางช่องก็เลย นำเหรียญที่ นักสะสมนะครับ มีการสะสมอยู่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังเก็บสะสมเหรียญ และก็ ผู้ที่มีเหรียญปีสี่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ได้ตระหนักว่า เหรียญแบบนี้นะครับเหรียญปีสี่หนึ่งก็มีมูลค่าเหมือนกันนะครับมีมูลค่าสูง ซึ่งเป็นเหรียญ ที่ติดอันดับที่สองนะครับ ของเหรียญชนิดสิบบาทของเหรียญกษาปณ์ไทยเรานะครับองค์รอเก้านะครับ ก็ไม่แปลกนะครับว่า จะมีการประมูล ราคาสูงขึ้นอีกนะครับ ไม่ใช่แค่ สามพัน นะครับ ซึ่งลักษณะนะครับของเหรียญที่มีมูลค่าถึง สามพัน ครับมีความสวยงามมากนะครับ แต่ทางช่องไม่ได้เอามาให้ รับชมนะครับเพราะว่า มีการ เขาเรียกอะไรอะ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ไม่อยากจะให้ใครนะครับ ได้ สัมผัสหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า มีการประมูลนะครับราคาสูงถึง สามพัน บาทนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใครมีนะครับ ขอให้เป็นปีพศนี้ครับก็มีราคาสูงถึง หลักพันแล้วนะครับ แต่ว่าของทางช่องนะครับ รวยรวย Channel นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ไม่ถึงพันนะครับ ราคาไม่ถึงหลักพัน แต่ก็มีแค่เหรียญเดียวนะครับ ก็เก็บรักษาไว้นะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับมี มูลค่าสูงนะครับ มีการเกณฑ์ราคาแน่นอนนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญในกลุ่มนักสะสมนะครับ นี่ก็มีนะครับทางช่อง รวยรวย Channel นะครับก็มีข้อมูลมาฝาก มิตรรักนักสะสมนะครับให้ได้รับทราบข้อมูลกันทั่วหน้านะครับว่า เหรียญปีพศนี้มีการประมูลราคากันซื้อขายกันจริงนะครับ เกิดขึ้นในวงการแล้วนะครับ แต่ปีสามหนึ่งนะครับปีสามหนึ่ง ยังไม่มีนะครับยังไม่มีการ กระจายข่าวออกมานะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะ ตกใจครับว่าทำไม เหรียญปี สี่หนึ่ง ถึงโผล่ขึ้นมานะครับ ถึงมีราคาที่ สูงขึ้นมา แซงปีสามหนึ่งนะครับแต่อาจเป็นเพราะปีสามหนึ่งนะครับยังไม่มีใครเอามาประมูลนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าปีสี่หนึ่ง มีจำนวนการผลิตที่เยอะกว่านะครับ ก็เลยต้องปล่อยออกมานะครับเกี่ยวกับเหรียญที่มีสภาพดีคือเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ ผู้ที่ประมูลครับไปก็ถือว่าโชคดีไปนะครับอาจจะมีหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่ท่านที่ ประมูลออก ได้ประมูลไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ทางช่องรวยรวย Channel ก็มีมาฝากสำหรับเหรียญปีสี่หนึ่งที่มีมูลค่าถึง สามพัน บาทนะครับ มาเก็บ สะสมกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับลุงป้านะอาที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ถือว่าเรามา คุยสัพเพเหระนะครับมาคุยเกี่ยวกับ ความเป็นมาเป็นไปของเหรียญกระสาบไทยณปัจจุบันนะครับเป็นยังไงนะครับ ทางช่องก็ยินดีนะครับที่จะ ให้ข้อมูลนะครับและก็ คุยกันแบบเป็น พี่น้องนะครับ คุยกันได้นะครับ ทางช่องไม่มีการหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับแค่อยากจะศึกษาและก็เรียนรู้นะครับและก็ฝึกวิธีการพูดนะครับว่าการพูดในที่สาธารณะกับพูด ผ่านสื่อต่างๆนะครับเราอาจจะ มีความประมาทครับตะกุกตะกักนะครับพูดแบบ อาจจะคิดไม่ทันหรือว่า พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่ก็ทางช่อง รวย Channel ก็มาฝึกพูด กับ โทรศัพท์นะครับกับกล้องนะครับ เพื่อที่จะฝึกทักษะตัวเองไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ พูดไม่เก่งนะครับแต่ว่า หากมีข้อมูลนะครับก็จะนำ มาฝากนะครับมีรักนักสะสม นะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบไทย ทางช่องรวย Channel ก็ มีข้อมูลมาฝากประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง รวยรวย Channel นะครับได้หาข้อมูลและอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับของเหรียญกระสาบไทยว่าเป็นยังไง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ